สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา PHP นะครับหรือว่า Server Side Script นะครับครับในขั้นตอนนี้ครับเราก็ยังคงที่จะเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานนะครับในเรื่องของ Operator ทางคณิตศาสตร์ของ PHP นะครับหรือว่า Arithmetic Operator ของ PHP นะครับครับสำหรับภาษา PHP นะครับก็จะมี operator นะครับให้เราใช้งานทั้งหมด เจ็ด กลุ่ม เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มแรกกันก่อนนะครับ กลุ่มแรกก็คือ operator เชิงคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็วิธีทดลองในการที่เราจะนำเอา operator มาใช้งานในภาษา PHP นั้นมีขั้นตอนอย่างไรนะครับครับก่อนอื่นครับ PHP Arithmetic Operator นะครับในความหมายก็คือเป็นกลุ่มของสัญลักษณ์นะครับที่ใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับที่เราสามารถที่จะพบเห็นโดยทั่วไปก็คือการบวกนะครับการลบ การคูณนะครับการหารนะครับและลักษณะนี้ก็คือการ mod นะครับหรือว่าการหารเอาเศษนะครับครับ operator ในภาษา PHP นั้นนะครับถูกนำมาใช้ในการดำเนินการเพื่อที่จะทำให้ operand ต่างๆที่เราต้องการที่จะคำนวณนะครับออกมาเป็นผลลัพธ์ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับการเรียนรู้ operator ไม่ว่าจะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับเป็นพื้นฐานที่จำเป็นนะครับในการศึกษาการเขียนโปรแกรมนะครับหมายแรกนะครับที่เป็น operator Arithmetic Operator ของ PHP นะครับก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับเครื่องหมายบวกนะครับชื่อ operand ก็คือการบวกนั่นเองนะครับรูปแบบที่จะนำไปใช้งานครับเราอาจจะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับการบวกนะครับระหว่างตัวแปร A บวกตัวแปร B นั่นเองนะครับความหมายก็คือการหาผลบวกนะครับระหว่างตัวแปร A กับตัวแปร B นะครับรูปแบบที่เราสามารถที่จะนำไปใช้งานใน PHP ได้ก็คือนะครับเราก็สร้างตัวแปร C ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำการบวกตัวแปร A กับตัวแปร B นะครับตัวแปร A อาจจะให้มีค่าเท่ากับสิบนะครับตัวแปร B อาจจะให้มีค่าเท่ากับห้านะครับและนำมาบวกกันคอมพิวเตอร์คำนวณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการนำผลลัพธ์ไปใส่ไว้ในตัวแปร C แล้วเราก็เอาตัวแปร C ไปใช้ในการดำเนินการทางด้านอื่นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเครื่องหมายต่อมาครับก็คือการลบนะครับการลบก็จะมีรูปแบบนะครับ B นะครับตัวแปรสองตัวทำการลบกันนะครับแล้วก็เก็บค่าผลลัพธ์ของการลบไว้ที่ตัวแปร C นั่นเองเป็นการหาผลต่างนะครับหรือว่าเป็นการลบกันระหว่างตัวแปร A กับตัวแปร B นะครับรูปแบบการใช้งานก็คือเมื่อนำเอา operand มาทำการลบกันนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณแล้วก็เอาผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในตัวแปร C นั่นเองนะครับ การคูณครับก็จะใช้เครื่องหมายบนคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ การคูณในรูปแบบของ PHP นะครับ ก็จะเป็นการนำเอา operand นะครับ หรือว่าตัวแปร A กับตัวแปร B มาทำการคูณกันนะครับ ในรูปแบบนี้ซึ่งเป็นรูปแบบพื้นฐานนะครับ แล้วก็นำเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปเก็บไว้ในตัวแปร C นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการหาผลคูณนะครับ ระหว่างตัวแปร A กับตัวแปร B นะครับ รูปแบบการทำงานนะครับ เมื่อเข้าสู่ operand ของการคูณก็จะเป็นตัวอย่างในลักษณะนี้ก็คือจะเป็นการคูณค่านะครับที่อยู่ในตัวแปร A กับตัวแปร B ก่อนที่จะนำเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร C นะครับ เครื่องหมายการหารนะครับของ PHP นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการ slash นะครับบนคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะนำเอาผลลัพธ์ของตัวแปรมาหารกันนะครับ เราก็จะใช้ operator หรือว่าเครื่องหมาย slash บนคีย์บอร์ดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสร้างตัวแปร A ขึ้นมานะครับทำการ slash กับตัวแปร B นะครับ ตัวแปร A ก็จะถูกหารด้วยตัวแปร B นะครับ ก่อนที่จะนำค่าไปใส่ไว้ในผลลัพธ์นะครับ ก็คือตัวแปร C นั่นเอง ก็จะเป็นการหาการหารนะครับ ระหว่างตัวแปร A กับตัวแปร B ตัวอย่างของการดำเนินการนะครับ เมื่อมีการหารเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิบ หารด้วย ห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เก็บไว้ใน C นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับ operator ในการคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์นะครับของตัว PHP ก็ยังมีรูปแบบของการ mod นะครับ การ mod ก็คือการหารเอาเฉพาะเศษอย่างเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สิบ หารด้วย ห้า นะครับ เหลือเศษไหม ถ้าไม่เหลือเศษก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ การ mod ก็จะใช้เครื่องหมายที่เป็นเปอร์เซ็นต์บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อการหารเอาเศษระหว่างตัวแปร A กับตัวแปร B นะครับ ผลลัพธ์ที่เหลือนะครับ เศษอาจจะเป็น หนึ่ง หรือเป็น ศูนย์ นะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร C นั่นเองนะครับ ครับสรุปนะครับในส่วนของ operator ในกลุ่มแรกหรือว่า Arithmetic Operator ของ PHP นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องหมายในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ก็คือการบวกลบคูณหารนะครับ และมีการ mod คือการหารเอาเศษนั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาดูวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยเราจะทำการเปิด Edit Plus ขึ้นมานะครับทำการเปิด Edit Plus ขึ้นมานะครับ เรามีการติดตั้งชุด Apache Server นะครับ ที่อยู่ภายในตัว AppServ แล้วก็ตัว PHP Compiler เพื่อที่จะแปลภาษา PHP นะครับจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเราให้ทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับทำการสร้าง source file ขึ้นมานะครับ คลิกที่ไฟล์เลือกที่ New นะครับ ต่อจากนั้นเลือก Other นะครับของตัว Edit Plus เพื่อที่จะทำการ select file type เป็น PHP นะครับทำการทดลองเขียนโปรแกรมภาษา PHP ขึ้นมานะครับ คลิกโอเคนะครับเราจะหน้าต่างสำหรับการเขียน source code นะครับหรือว่า source file ในภาษา PHP นะครับ และผมจะทำการทดลองดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยใช้เครื่องหมายที่อยู่ภายใน operator arithmetic operator ของตัว PHP ครับ ในขั้นตอนนี้ ตัวอย่างนี้ผมก็ทำการเขียน source file นะครับที่เป็นการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำงานของ operator ใน PHP นะครับ บรรทัดที่หนึ่งครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับการทำงานของ PHP ของเรานะครับทั้งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว บรรทัดที่เจ็ดครับก็จะเป็นจุดสิ้นสุดการทำงานของตัว PHP นะครับแล้วเราก็ทำการทดลองเขียน source file หรือว่า source code นะครับภาษา PHP ลงไประหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับก็คือส่วนตรงกลางที่อยู่ระหว่างแท็กของตัว PHP นะครับ บรรทัดที่สองครับผมทำการสร้างตัวแปร a ขึ้นมาโดยทำการกำหนดค่าโดยการใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับให้ตัวแปร a มีค่าเท่ากับสิบนั่นเองนะครับก่อนที่จะ จบคำสั่งนะครับหรือว่าจุดสิ้นสุดคำสั่งก็คือ semicolon นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะมีการสร้างตัวแปร a ขึ้นมาหนึ่งตัวและให้มีค่าในตัวแปร a เท่ากับสิบนะครับ บรรทัดที่สามครับผมทำการสร้างตัวแปร b ขึ้นมานะครับและกำหนดค่าให้กับตัวแปร b เท่ากับห้านั่นเองนะครับ บรรทัดที่สี่ครับเราจะทำการใช้ operator นะครับเครื่องหมายบวกก็คือทำการบวกค่าระหว่างตัวแปร a กับตัวแปร b นะครับตอนนั้นทำการนำผลลัพธ์ของการบวกไปเก็บไว้ในตัวแปร c นะครับนี่ก็คือ การทำงานโดยการใช้ operator กลุ่มทางด้านคณิตศาสตร์ของเรานะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการบวกลบคูณหารนั่นเองนะครับและการ mod ตอนนั้นครับบรรทัดที่ห้าผมก็จะทำการนะครับนำผลลัพธ์ที่ได้ จากการบวกที่อยู่ในตัวแปร c นะครับ ไปแสดงบนหน้าเว็บเพจนะครับก็คือ echo นะครับแล้วก็ตามด้วย เครื่องหมายนะครับซึ่งเป็นการแสดง string ออกไปที่หน้าเว็บเพจก็คือ result c เท่ากับนะครับตามด้วย การเชื่อมต่อนะครับ ของ echo เพื่อที่จะทำให้แสดงผลลัพธ์ก็คือตัวแปร c ออกไปยังหน้าเว็บเพจได้นั่นเองนะครับ ทำการ save source file ครับคลิกที่ไฟล์และกด save นะครับตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อเป็น operator ขีดศูนย์หนึ่งนะครับ save as file type ก็เป็น PHP นะครับทำการ save นะครับตัว edit part ก็จะนะครับทำการแสดงการถามขึ้นมานะครับเราทำการ save source file ที่ชื่อว่า operator ขีดศูนย์หนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนั้นครับทำการเปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ สามารถที่จะเปิดในส่วนของ Internet Explorer นะครับ หรือว่าเป็น Firefox นะครับ หรือว่าเป็น Opera นะครับ หรือว่าเป็น Google Chrome ได้ แล้วแต่เว็บเบราว์เซอร์ที่คุณติดตั้งลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนั้นครับที่ช่องของตัวเบราว์เซอร์ ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์ http localhost นะครับ คือการเข้าไปสู่เว็บเซิร์ฟเวอร์จำลองของเรานะครับ ซึ่งเราได้ตั้งชื่อว่า localhost นั่นเอง ตอนนั้นครับทำการเรียกชื่อไฟล์เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่าผลลัพธ์ของการบวกตัวแปร A กับตัวแปร B และเก็บไว้ในตัวแปร C นั้นสามารถที่จะประมวลผลออกมาทางหน้าเว็บเพจได้หรือไม่นะครับ ชื่อไฟล์ที่เราได้ทำการเขียนลงไปใน edit part เมื่อสักครู่ก็คือ operator ศูนย์หนึ่ง dot php นั่นเองนะครับ พิมพ์ลงไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ บนเว็บเบราว์เซอร์ของคุณแล้วทำการกด enter นะครับ ผมใช้ Internet Explorer นะครับ เปรียบเสมือนกับเครื่อง Client นะครับ หรือว่าเครื่องลูกข่ายที่จะเข้าสู่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราต้องการที่จะประมวลผลนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งค่าของการประมวลผลมาให้เราก็คือ result c นะครับ ตัวแปร c มีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการทดสอบ source code ที่ได้มีการเขียนขึ้นนะครับ โดยเรียกจาก localhost แล้วก็ slash ชื่อไฟล์ก็คือ operator ศูนย์หนึ่ง dot php นะครับ สามารถที่จะเปรียบเทียบได้กับการที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเข้าไปในเว็บไซต์เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ผู้พัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา PHP ก็จะทำการเขียน source code ที่เป็นภาษา PHP แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบนตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนั้นครับผู้ใช้งานก็จะทำการเรียก path หรือว่า ยู อาร์ แอล นะครับ และถ้าเจอในส่วนของสคริปต์ที่เป็น PHP นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการประมวลผลพร้อมกับส่งผลลัพธ์กลับคืนมาอย่างหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็สามารถที่จะนำเอานะครับ operator ไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบนะครับ การคูณนะครับ การหารนะครับ หรือว่าการ mod นะครับ สามารถนำมาดำเนินการในการประมวลผลค่าตัวแปรต่างๆของเรา แล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับคืนไปยังเครื่องลูกข่ายได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบการทดลองการใช้ operator ในกลุ่ม Arithmetic กลุ่มแรกของเราที่เราได้เรียนรู้ในขั้นตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ